เด็กเกรียนมันเยอะจริงๆเลยเกมเนี้ย หูเลือดเต็มอุ้ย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 ต้องหาแล้วต้องหาที่ไปแล้วต้องหาที่ไปเติมเลือดแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ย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  จะตายแล้วจ้าจะตายแล้วจ้า พันแป๊บ โอ้ยโอ้โหย คนนี้ใช้ไม้เบสบอลฆ่าผม เดี๋ยวผมแอดเพื่อนไปนะครับ จึ๊บกดไลค์ให้ด้วย ไม่ไหวดิครับท่านผู้ชม มันมีคนเกลียน คนนี้นะครับเดี๋ยวผมแคปชื่อไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ค่อยสิแคปชื่อเจ้าไว้และเจ้าจะได้เป็นเพื่อนข้าในเกมด้วยนะจ๊ะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะสร้างห้องต่อกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผม
แม่พี่เนมเจอกันอีกแล้ว